ชื่อเรื่อง เงาลวงกลางวังหลวง ตอนที่หนึ่งศพใต้บัวหิมะ แคว้นหลี่ปีเทียนหลง ที่ สิบแปด ฤดูหนาวมาเยือนก่อนกำหนดหิมะโปรยปลายคล้ายผ้าขาวคลุมทั่ววังตะวันออก แต่กลางสวนดอกบัวกลับพบศพของขันทีคนหนึ่งถูกฝังครึ่งตัวใต้หิมะ สภาพคอหักดวงตาเบิกโพลงด้วยความตื่นกลัวก่อนตาย มันเป็นการฆาตกรรม และผู้ลงมือต้องอยู่ในวังนี้ เสียงเรียบของ จินอี้ ดังขึ้น สตรีผู้เคยเป็นมือปราบแห่งกองพิทักษ์หลวง ก่อนลาออกอย่างเงียบงันเมื่อสามปีก่อนด้วยข้อหา ขัดคำสั่งองค์จักรพรรดิแต่บัดนี้นางถูกเรียกกลับมาอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยราชโองการ หากแต่ด้วยคำขอจากพระสนมอันดับหนึ่ง หญิงที่ครั้งหนึ่ง เคยเป็นศิษย์พี่ของนาง จินอี้ นี่ไม่ใช่ศพแรก พระสนมกระซิบเสียงเบา มีเงาอยู่ในวังเงาที่แม้แต่พวกเขาก็กลัว ในมือของศพมีเพียงเบาะแสเดียว กลีบบัวแห้งที่ย้อมด้วยหยดเลือด และข้อความแผ่วเบาในลมหายใจสุดท้าย ฟางวา กลับมาแล้วตอนที่สองเงาใต้ผืนน้ำเสียงลมหนาวพัดผ่านเหนือยอดหลังคา พลาบพลา เสียงกระดิ่ง ลมกระทบกันเบาๆ เหมือนคำเตือนลึกลับจินอี้ยืนนิ่งอยู่ริมสระบัวกลางสวน คุกเข่าลงช้าๆ ตรงที่พบศพเมื่อวานแม้หิมะจะกลบทุกอย่าง แต่เงารอยบางอย่างยังคงอยู่ใต้ผืนน้ำแข็ง เงาร่างมนุษย์อีกหนึ่งคน มีคนยืนมองดูอยู่ข้างสระ ตอนที่ศพถูกทิ้ง นางพึมพำและเขาไม่ได้ทิ้งรอยเท้าเลย เสียงฝีเท้าดังขึ้นเบื้องหลังจินอวี ไม่ต้องหันก็รู้ว่าเป็นใคร ส้มไป นางเอ่ยเรียกชื่อชายหนุ่มในชุดราชสำนักสีน้ำเงินเข้ม ผู้เป็นเจ้ากรมพิธีการวังหลวง และอดีตสหายที่เติบโตมาด้วยกัน ท่านเปลี่ยนไป เขากล่าวพลางส่งกล่องไม้เล็กๆ มาให้ นี่คือของที่พบจากกระเป๋าสอพอ เจ้าต้องดูเอง ภายในกล่องมีกล่องเครื่องหอมเล็กจิ๋ว แต่ด้านในกล่องซ่อนกล่องอีกชั้น กล่องเหล็กสีดำที่เปิดออกเผยให้เห็น ป้ายหยกแตกหักครึ่งหนึ่งจินอี้นิ่งงันไปชั่วครู่ นี่คือ ป้ายหยกของฟางวาใช่หรือไม่ ส่งไปถามอย่างไม่แน่ใจ ใช่ นางตอบเสียงเบา ข้าเคยมอบมันให้นาง ในวันที่เราจากกันครั้งสุดท้าย แค่คำพูดประโยคนั้นทำให้ทั้งสวนดอกบัวดูเหมือนเงียบงันลงอีกชั้นหนึ่ง เบื้องหลังปริศนาฆาตกรรม อดีตที่ถูกลืมกำลังกลับมาตอนที่สามเพลงพิณในราตรี เลือดยามสามยามสี่ของค่ำคืน ในวังหลวงมักเงียบสงบ จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงหิมะร่วงกระทบใบไม้แห้ง แต่ค่ำคืนนี้กลับมีเสียงพิณบางเบาลอยล่องออกมาจากตำหนักร้าง ตำหนัก อวินเหิง ที่เคยเป็นตำหนักของพระสนมผู้ต้องโทษในประเทศเมื่อสิบปีก่อน ขันทีเวรยามชื่อเซียวอี้ได้ยินเสียงพิณนั้น โดยบังเอิญเขาคิดเพียงว่าเสียงมาจากพวกสาวใช้แอบฝึกดนตรี จึงถือโคมเดินเข้าไปตรวจดู ทว่าสิ่งที่เขาพบกลับเป็นร่างหญิงสาวคนหนึ่งในชุดนางในเปียกปอนไปด้วยเลือดนอนแน่นิ่งหน้าประตูตำหนักบนพื้นข้างตัวนาง วางพิณไม้ที่ขาดสายลำคอของนางถูกกรีดด้วยความแม่นยำเพียงครั้งเดียว แต่สิ่งที่ทำให้ขนลุกที่สุด คือคำที่ขีดไว้ด้วยเลือดบนบานประตูไม้ สายลมใต้พิณ ปีกของเงา วันถัดมา จินอวิมองร่างของนางในนิรนามด้วยดวงตาเย็นชา นี่ไม่ใช่การฆ่าเพื่อปิดปากธรรมดา นางกล่าว มันคือการส่งสาร ถึงใครบางคน ส้มไปขมมดคิ้ว ท่านหมายถึง ถึงข้า หรือถึงฟางวา จินอี้ตอบเรียบเรียบเบาะแสที่พบเพิ่มเติมในร่างหญิงสาวคนนั้น คือ เศษกระดาษแผ่นเล็ก ซ่อนใต้ปลอกแขนเสื้อเปียกเลือด บรรจงห่อมันไว้ ข้อความเขียนด้วยลายมือประณีตแบบสตรีสูงศักดิ์มากกว่า ฟางวาไม่ใช่เหยื่อ และข้าไม่ใช่ผู้ร้าย ปลายตอนยามค่ำคืน จินอวี เปิดดูสมุดบันทึกลับเก่าแก่ของตน หน้าแรกคือคำเตือนที่นางจดไว้ตั้งแต่สามปีก่อน มากกว่า อย่าไว้ใจเสียงพิณ อย่าเดินคนเดียวในวังยามหิมะตก และอย่าลืมว่า เงา อาจอยู่เบื้องหลังราชบัลลังก์ ตอนที่สี่ ปากคำในเงาจันลานน้ำชา ในตำหนักฝ่ายในถูกจัดเป็นสถานที่สอบสวนชั่วคราว นางในระดับล่างหกคน ถูกเรียกตัวมาตามคำสั่งของส้มไป แต่ทุกสายตากลับจับจ้องมาที่เพียงผู้เดียว นางในชื่อ เซี่ยเหมย ผู้เคยรับใช้อยู่ ตำหนักอวินเหิงก่อน จะปิดไปเมื่อสิบปีก่อน ท่านจะถามอะไรก็ถามเถิดเพคะ เซี่ยเหมยก้มหน้าเสียงสั่นเล็กน้อย แต่ข้ารู้แค่ว่า ตำหนักนั้นมีเสียงพิณตอนกลางคืนมาหลายวันแล้ว ไม่ใช่เพิ่งมีเมื่อวาน จินอวีเงียบไปครู่หนึ่งก่อนถามกลับเรียบๆ เจ้าว่าเสียงพิณนั้นเหมือนของใคร เซี่ยเหมยเงยหน้าขึ้นดวงตาหวาดหวั่นเต็มที่ เหมือน เหมือนของพระสนมเหวินเฟยเพคะ เธอกลืนน้ำลาย แต่ พระนางสิ้นพระชนไปนานแล้ว ส้มไปสะดุ้ง พระสนมเหวินเฟย นางคือมารดาขององค์ชายรอง จินอี้หรี่ตามือแตะ ลงบนโต๊ะเบาๆเสียงพิณ ตำหนักร้าง กลิ่นหอมบางจางๆจากพิณ นางหยิบผ้าเช็ดหน้าห่อเล็ก ที่ได้จากร่างนางในออกมานำกลิ่นที่ติดอยู่นั้นให้เซี่ยเหมยลองดม เซี่ยเหมยถึงกับหน้าซีด งอ นี่คือกลิ่นเครื่องหอมเฉพาะของกลุ่มบุปผาราตรี เพคะ นางกระซิบ กลุ่มนางในลับที่เชื่อกันว่า เคยเป็นเงาของพระสนมเหมือนเฟย ยิ่งสืบยิ่งพบเงาอีกเงา กลุ่มบุปผาราตรี เคยถูกยุบไปหลังเหตุวังปั่นป่วนเมื่อสิบปีก่อน แต่ไม่มีใครรู้ว่าใครอยู่ในกลุ่มนั้นบ้าง หากยังมีชีวิตอยู่นั่นแปลว่าคดีในวันนี้ อาจเชื่อมโยงกับเหตุการณ์ในอดีตที่ถูกลบออกจากบันทึกหลวง จินอี้กล่าวกับซ่งไปในภายหลังมากกว่า ฟางวาเคยเป็นศิษย์พระสนมเหมือนเฟย หากนางกลับมานางอาจไม่ได้กลับมาเพียงลำพัง ปลายตอนยามราตรีอีกคืนหนึ่ง บนผนังของตำหนักอวินเหิงมือเงาหนึ่งขีดข้อความด้วยหมึกสีดำ มากกว่า บุปผาเบ่งบานอีกครั้ง รอให้เลือดชโลม ตอนที่ห้ากลีบบุปผาที่หายไปหลังการสอบปากคำในลานน้ำชาจินอี้เริ่มเดินสายเงียบ ไม้ยมกทั่ววังฝ่ายในไม่ใช่ในฐานะขุนนาง หรือมือปราบ แต่ในฐานะ เงา ที่เคยเป็นเงาของนางลอบเดินผ่านตรอกระหว่างตำหนัก ใต้ชายคาระแนงไม้ ผ่านบานหน้าต่างปิดครึ่ง ทุกฝีก้าวล้วนแฝงเป้าหมาย เพื่อตามหา สมาชิกกลุ่มบุปผาราตรีที่ยังเหลืออยู่ เป้าหมายแรก นางในหลี่เย่ผู้เคยเป็นมือทำเครื่องหอมให้พระสนมเหมือนเฟย แต่เมื่อจินอวีมาถึงตำหนักเล็กริมสระน้ำ ร่างของหลี่เย่ถูกพบเสียชีวิตแล้ว ลอยนิ่งอยู่กลางสระบนหน้าผากของศพมีรอยสลักรูปกลีบบัวกลับด้านด้วยเข็มทอง และผ้าคาดผมของนาง ถูกมัดเข้ากับสร้อยหยกอีกครึ่งหนึ่ง ที่ตรงกับของฟางวา แต่เบาะแสสำคัญกลับไม่ใช่ศพ หากเป็นเครื่องหอมที่กำลังจางกลิ่น บนธูปข้างศาลาจินอี้สูดกลิ่นเบาๆก่อนกล่าวเรียบเย็น นี่ไม่ใช่กลิ่นของหลี่เย่ แต่เป็นกลิ่นเฉพาะของหอหลินจู ที่พักนางในรับใช้ใกล้ตำหนักองค์ชายรอง เมื่อกลับไปตรวจสอบที่หอหลินจู จินอวีพบบ่อผ้าผืนเล็กที่มีกลีบบัวแห้งซ่อนอยู่ และซองจดหมายสั้นไม่มีชื่อผู้รับมากกว่า บัวที่จมใต้น้ำไม่ใช่เพียงดอกไม้ หากคือดวงตา ซ่งไปเมื่อทราบข่าวถึงกับเอ่ยเสียงเครียด คนที่ฆ่าหลี่เย่ต้องการส่งสารถึงคนในกลุ่มเดิม และอาจรู้ว่าท่านกำลังตามหาอยู่ จินอี้ยักหน้า แต่ในใจนางรู้อยู่แก่ใจว่าคนที่เฝ้าดู นางอยู่ ไม่ได้มีแค่หนึ่ง และฆาตกรอาจอยู่ใกล้กว่าที่คิด ปลายตอนในเงาคืนที่มืดมิดเสียงพิณแผ่วบางบรรเลงอีกครั้ง แต่คราวนี้มีเสียงสตรีเอ่ยเบาๆแทรกขึ้นมาพร้อมลมหนาวมากกว่า อี้เอ๋อ เจ้าจำข้าได้หรือยัง ตอนที่หก รอยแผลใต้ผ้าคลุมไม้สายลมยามเช้า พัดเอาไอเย็นของหิมะ เมื่อคืนมาผสมกับกลิ่นไม้จันทร์จากตำหนักหลวง จินอี้ยืนอยู่เบื้องหน้ากระจกทองเหลืองในห้องพักของนาง มือหนึ่งลูบรอยแผล เป็นจางๆใต้ต้นคอ บาดแผลที่นางไม่เคยให้ใครเห็นนอกจาก นางคนหนึ่ง ในอดีต ฟางวา นางพึมพำชื่อที่เคยเป็นทั้งคำปลอบโยน และคำต้องห้าม สิบปีก่อน ก่อนการสิ้นพระชนม์ของพระสนมเหวินเฟย ฟางวา และจินอี้คือคู่ศิษย์ที่ไม่ต่างจากพี่น้อง ฟางวา เป็นเหมือนแสงสว่างของวังหลวง งามสงบรอบรู้ ส่วนจินอวีเป็นเงา คมเข้มเยือกเย็น จนกระทั่งวันที่พระสนมเหวินเฟยถูกกล่าวหาว่าคิดก่อกบฏ กลุ่มบุปผาราตรี แตกกระจายฟางวาหายตัว และจินอี้ถูกลงโทษเพราะไม่เปิดโปงผู้เกี่ยวข้อง และแผลที่ต้นคอของนาง ฟางวาเป็นคนฝากไว้ เพื่อปิดปาก กลับสู่ปัจจุบัน ส่งไปนำรายงานลับจากองครักษ์เงามาให้มากกว่า มีผู้เห็นชายสวมผ้าคลุมเดินออกจากตำหนักรองขององค์ชายรอง ในคืนที่หลี่เย่ตาย และพบเศษพิณหักที่มีตราสลัก เฟยหลิง เครื่องดนตรีที่พระสนมเหวินเฟย ใช้เป็นประจำ ล่าสุด พบจดหมายปิดผนึกที่ลงชื่อ เหวินวา ถูกส่งเข้าตำหนักองค์ชายเมื่อสามวันก่อน ชื่อ เหวินวา คืออีกนามหนึ่งของฟางวา เมื่อยังอยู่ในวัง จินอี้จึงตัดสินใจ ปลอมตัวเป็นนางในใหม่ เพื่อแทรกเข้าใกล้องค์ชายรอง และที่นั่น นางได้ยินเสียงพิณอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่เสียง แต่เป็นบทเพลงที่ฟางวาแต่งให้ตน เมื่อสิบปีก่อน และเมื่อหันไปบนระเบียงหิมะขาวนั้น มีเงาร่างสตรีในชุดดำยืนอยู่มากกว่า ข้ายังจำตาเจ้าได้อี้เอ๋อ แต่เจ้ายังจำหัวใจของข้าได้หรือไม่ ปลายตอนใต้ ตำหนักองค์ชายรอง องครักษ์ลับคนหนึ่ง พบห้องลับปิดผนึก ในนั้นมีภาพวาดสีจางวางเรียงอยู่หลายสิบแผ่น ทุกภาพคือภาพของสตรีผู้หนึ่ง ในชุดนักพรตใบหน้าเหมือนจินอี้ ทุกกระเบียดนิ้ว ตอนที่ เจ็ด กลับมาเพื่อฆ่า หรือกลับมาเพื่อปกป้องในห้องลับใต้ตำหนักองค์ชายรองจินอี้ยืนนิ่งอยู่หน้าภาพวาดตนเองกว่า ห้าสิบ ภาพ ภาพเหล่านั้นไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นผู้วาด แต่ทุกภาพล้วนแสดงถึง สายตา ที่จับจ้องนางมาตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา ทันใดนั้น เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้นเงาดำก้าวออกจากม่านมืด เป็นฟางวาในชุดนักพรตสีหม่นเบื้องหลังนางคือขลุ่ยไม้ไผ่เก่าแก่ ที่ยังมีคราบเลือดติดปลาย เจ้ายังจำเพลงนั้นได้ จินอวิเอ่ยนิ่งฟางวายิ้มเศร้า ข้าจำทุกอย่าง แม้แต่เสียงที่เจ้าร้องไห้ในคืนสุดท้าย การเผชิญหน้าระหว่างสอง อดีตศิษย์ ฟางวายอมรับว่ากลับเข้าวังในฐานะ สายลับเงา ของใครบางคน แต่ไม่ใช่เพื่อฆ่า หากเพื่อหยุดแผนการบางอย่างฟางวาไม่ได้ฆ่าหลี่เย่หรือขันทีที่ตายนางตามล่าคนที่กำลังลบอดีต และใส่ร้ายกลุ่มบุปผาราตรีมากกว่า คนที่เจ้าควรสงสัยไม่ใช่ข้าแต่เป็นองค์ชายรอง และคนที่อยู่เบื้องหลังเขา ผู้สำเร็จราชการส่งไปรายงานเพิ่มเติมในหอประชุมลับมากกว่า พบสารลับถูกส่งจากวังองค์ชายรองไปยังจวนของผู้สำเร็จราชการ ในสารมีแผนปลุกกระแสว่ากลุ่มนางในลับ เริ่มเคลื่อนไหวเพื่อสร้างความชอบธรรมในการยึดอำนาจทหารจากฝั่งจักรพรรดิหนุ่ม แผนการคือ หนึ่ง ปล่อยข่าวเรื่อง กลุ่มบุปผาราตรีคืนชีพ สอง ก่อคดีฆาตกรรมในวังให้เกิดความหวาดกลัว สาม ใช้องค์ชายรองเป็นหุ่นเชิดเพื่อโค่นอำนาจจักรพรรดิผู้ยังเยาว์วัย ค่ำคืนนั้น เกิดเหตุฆาตกรรมรายที่สามศพของขุนนางชั้นสูงจากกระทรวงพิธีการ ถูกพบในหอพระราชพิธีมือของเขากำแน่น ภายในคือ กระดาษจารึกชื่อหกคน ชื่อที่หกคือจินอวีจินอวีเงียบ ดวงตาไม่สั่นไหวนางรู้แล้วว่าฆาตกรตัวจริงคือ ผู้ที่หวาดกลัวความจริงจากอดีต ปลายตอนฟางวาเดินมาหานางอีกครั้งในลานหิมะ ยื่นกล่องไม้เล็กให้มากกว่า นี่คือเครื่องหอมที่เหลือจากพระสนมหวนเฟย ข้างในมีความลับที่ผู้สำเร็จราชการ ปิดซ่อนไว้ จินอวีมองกล่องไม้แล้วยิ้มเย็น ถึงเวลาปลุกอดีตให้ตื่น และลากเงาออกมาท่ามกลางแสง